เห็นไหม
อะเอ
ถ่ายรูปด้วย
ถ่ายวิดีโอ
เอาถ่าย ถ่ายหนูหน่อยเร็วนี่นี่นี่ถ่ายนั่น
อะเอวิดีโอ
ไปไปหาเพนด้าไป
นี่น้อง
ไปไป
แม่ตัวหนึ่งมองแม่
น่ารักจังเนี่ย
ไปไปปลาปลา ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
เดินต่อไปดูตัวใหญ่ตู้ปลาใหญ่บึงฉวากอุ้ยจระเข้
เฮ้ย อีช่วงขี้ตัวเหี้ย
ตัวจระเข้
โหตัวนี้ใหญ่
ไป ทีนี้
แม่ดูจระเข้ดูทาง
มานี่มานี่
จระเข้
หมอ มาถ่ายรูปก่อน เนี่ยดูนี่ก่อนเนี่ย
เห็นไหม
เดี๋ยว
แม่เข้าไปนี่เนี่ย
วิดีโอ อัดวิดีโอดูปลาใหญ่ นี่ไปให้น้องดูก่อนน้องมาดูตัวใหญ่เลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย มีคนด้วยเห็นไหมเนี่ยดำๆนะ
เห็นไหมเขาให้อาหารอยู่ เห็นไหมเขาให้อาหาร เห็นไหมดูดูดูเห็นแล้ว
ไปนอนเดิน
ข้างในนู้นดิ
มันก็ดูพ่อเดินไปดี
ไม่
จะกลัวอะไรละมอสมาครั้งแล้ว
แล้วมันเป็นตัวดี
อาหารนะ <coughs> นู่นนู่นบ๊ายบาย อ่า นู่นนู่นบ๊ายบาย นู่นนู่นเห็นไหมตรงนั้น
ว้ามอสดูข้างบนมอส กลัวอะไรอ่ะ นั่นนะ
เห็นไหมตรงนั้นเห็นไหมป้า เห็นไหมเห็นไหมป้าเขาอยู่
อะไรอ่ะ
อาหารปลาอยู่ที่ตัวใหญ่
ทำอะไรอ่ะ
ใหญ่
หืม
ทำอะไร
ก็ดำให้อาหารปลาในนี้แล้วเขาก็โชว์ไงโชว์ ใหญ่ตัวใหญ่ตัวนั้น